สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันในเกม twelve Sky Last Ember กันนะครับ เป็นเกม ทรี ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จาก ไอ พี twelve Sky โดย Entori เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ค่อนข้าง hardcore พอสมควรเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นสไตล์นี้เท่าไหร่ในสมัยนี้และ แถมเกมนี้ยังสามารถต่อสู้กับผู้เล่นจากเซิร์ฟเวอร์ประเทศอื่นๆได้ทั่วโลกเลย เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่าเกมนี้มันมีกี่อาชีพบ้างนะครับ แล้วก็ระบบแล้วก็ gameplay เป็นยังไง มีเทคนิคอะไรที่ช่วยให้ผ่านพ้นช่วงต้นเกมอันแสนยากลำบากนี้ไปได้บ้างนะครับก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเกม twelve Sky Last Ember จะมีอยู่ทั้งหมด แปด อาชีพเลยนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะล็อกเพศไว้ตอนสร้างตัวละครนะครับอาอาชีพแรกก็จะเป็นอาชีพทวนนะครับ ใช้ทวนเป็นอาวุธแล้วก็อาชีพนี้จะเป็นเหมือนแท้งของเกมนี้นั่นเองครับ ก็จะมี skill passive ที่เพิ่มป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็จะมีป้องกันเวทด้วย เพิ่มป้องกันเป็นหลักเนาะ แล้วก็จะมี skill ยั่วยุนะครับ รวมถึงมี skill ที่สร้าง ซี ซี ให้ด้วย ยิ่งถ้าเกิดช่วงเลเวลหลังๆนะครับ มันจะมีแบบยั่วยุหมู่นะครับ แล้วก็มีการสร้าง ซี ซี หมู่ด้วยนะครับ มีทั้งการทำให้ stun แล้วก็ทำให้ล้มลงเลยนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นทั้งแท้งแล้วก็เป็นตัวสร้าง ซี ซี นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาชีพจอมโจรมีดสั้นนะครับ ก็จะใช้มีดสั้นเป็นอาวุธ เน้นโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็เคลื่อนไหวค่อนข้างรวดเร็วนะครับสำหรับ skill ก็ประมาณนี้นะครับ เน้นเป้าเดี่ยวแล้วก็มี passive เพิ่มหลบหลีกด้วยนะครับ มี ซี ซี ด้วยนะ เป็นลูกเตะนะครับทำให้เป้าหมายติด stun ได้ แล้วก็เอามา combo กับ passive ที่เพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่ติด ซี ซี อยู่นะครับมี skill Gap Closer ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะ warp ไปหาแบบนี้เลยนะครับ เป็นอาชีพที่ตีธรรมดาก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็จะเน้นเป้าเดี่ยวอย่างที่บอกเนาะ มี buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็มี skill หายตัวด้วยนะครับ อาชีพนี้ก็ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่ามันตีเร็วแล้วก็ปิดมอนได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ต่อมาจะเป็นอาชีพกระบี่นะครับ เขาบอกว่ามันสามารถสร้าง debuff ให้กับศัตรูแล้วก็เป็นการ buff โจมตีให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับกระบี่ก็จะมีพวก passive ที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็จะมี ซี ซี อย่างที่บอกเลยเนาะ มีโจมตี critical นะครับ แล้วก็มี skill ที่สร้าง ซี ซี อันนึงก็คือลดโจมตีของศัตรูลงนะครับทำความเสียหายด้วยแล้วก็ป้าย debuff ด้วยนะครับ skill ที่แตกต่างจากอาชีพอื่นก็จะมีการดึงเข้ามานะครับ เห็นไหมก็จะดึง หนึ่ง ตัวนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็สร้าง ซี ซี หมู่นะครับ เมื่อกี้ลดโจมลดเวทไปนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเดียวเนาะ อันนี้จะเป็นหลายตัวนะครับ แล้วก็มีทำให้ศัตรูติดใบด้วยนะครับ รวมถึงดึงหมู่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ดึงตัวเดียวเนาะ แต่ว่าอันนี้จะดึงหลายตัวนะครับ แตกต่างจากตัวมีดสั้นเนาะ มีดสั้นจะพุ่งเข้าไปหา อันนี้จะดึงเขาเข้ามาแทนนะครับ มาถึงอาชีพตีไกลกันบ้างนะครับ นั่นก็คือนักธนูนั่นเองสำหรับอาชีพตีไกลเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบในการฟาร์มมากกว่าอาชีพตีใกล้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะฟาร์มเร็วกว่านิดนึงเพราะว่ามันไม่ต้องเดินเข้าไปหาศัตรูนะครับ ก็ยิงไกลๆได้เลย แล้วก็จะมีแบบเพิ่มความแม่นยำนะ จะได้ตีไม่มิดนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็จะช่วยให้ปิดมอนได้ไวขึ้นนะครับ ซึ่งพวก skill กับตัว passive เนี่ยก็จะเน้นไปด้านของการโจมตีหมดเลยนะครับ ก็มีหมดเลยทั้ง skill เดี่ยวแล้วก็ skill หมู่ มีการทำให้แบบ slow ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่ damage อย่างเดียวมี ซี ซี ด้วย แล้วก็มี buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับ เอาไว้วิ่งหนีวิ่ง kite ได้ ส่วน skill สุดท้ายเลเวลสี่สิบสี่เนี่ยจะทำความเสียหายค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็จะเป็น skill เป้าเดี่ยวเนาะ ต่อมาเป็นนักพรตบ้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นนักเวทนะครับสำหรับอาชีพนักพรตก็เป็นอาชีพตีไกลอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเน้นไปที่ skill หมู่รวมถึง damage DoT ด้วยอย่าง skill นี้ก็จะทำ damage DoT นะครับทำ damage เริ่มต้นก่อนแล้วก็จะเลือดออกประมาณนั้นนะครับ มีการอัญเชิญมารทมิฬออกมาช่วยต่อสู้ด้วยนะครับอ่านี้จะเป็น skill ที่ทำให้ติดพิษหมู่นะครับ แล้วก็จะมี skill สร้าง ซี ซี ทำให้ความเร็วในการโจมตีทุกรูปแบบลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี skill ตัด heal ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่ตัด heal แล้วก็จะทำความเสียหายเผาไหม้ไปด้วยนะครับ อันนี้เป็น skill ใบ item นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ยาได้เลย ทั้งยาเลือดยา mana นะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ จะสามารถร่ายได้ สอง ครั้งนะ ก็ทำ damage แล้วก็ทั้งใบ skill แล้วก็ใบน้ำยาด้วยนะครับ เป็นอาชีพที่เน้น damage DoT แล้วก็จะมี ซี ซี ที่ค่อนข้างดีใน พี วี พี นะครับ ต่อมาเป็นอาชีพโฉมงามหมื่นบุปผานะครับ จะใช้ล่มในการโจมตีนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสาย support ของเกมนี้นะครับ เป็นสาย support ยังไงนะครับ ก็จะมี skill buff เนาะ อันนี้จะเป็น skill buff เพิ่ม max เอช พี ให้กับตัวเองนะครับ หกร้อย วินาทีเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น skill heal แต่ heal ให้ตัวเองก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีหลาย skill เลย อีก skill หนึ่งก็จะ cooldown สั้นกว่านะครับ แต่ว่าฟื้นฟูน้อยกว่าเนาะ แล้วพอเลเวลยี่สิบสี่ ก็จะมี skill buff เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนนะครับ พอเลเวลสามสิบ ก็จะมี skill heal หมู่แล้วนะครับ ก็จะ heal ให้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเลย มี passive และ cooldown ด้วยนะครับบุปผาโอสถ อันนี้จะเป็น skill buff นะครับทำให้แบบเพื่อนแล้วก็ตัวเองได้รับปริมาณการฟื้นฟูมากขึ้นนะครับ มี skill Dispel ด้วยจะลบสถานะเผาไหม้ติดพิษแล้วก็เลือดไหลได้นะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็น skill buff นะครับ ก็จะ buff ทั้งเพิ่มป้องกันแล้วก็หลบหลีกทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์เลยนะครับ เป็นสายอาชีพ support นั่นเองมี heal มี buff ให้ครบเลยนะครับเซียนน้อยพักอธรรมนะครับใช้พู่กันเป็นอาวุธแล้วก็น้องตัวเล็กมากเลยอาชีพนี้จะคล้ายๆกับตัวล่มเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ล่มมันจะ heal ใช่ไหม อันนี้จะเป็นการเพิ่ม mana แทนนะครับ เนี่ยมีการแบบฟื้นฟู mana ให้ด้วย แต่ว่า skill โจมตีก็ยังมีอยู่นะครับผม มีการสร้าง ซี ซี กักขังศัตรูด้วย มีลด cooldown เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม max mana ให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีม เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น skill ฟื้น mana ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีม Dispel นะครับ จะสามารถลบล้างสถานะมึนงงกักขังสลบแล้วก็หลับไหลได้นะครับ buff เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีม สุดท้ายจะเป็นการเพิ่มแม่นยำแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงเราด้วยนะครับ เพิ่มโจมตีกายโจมตีเวทแม่นยำกายแม่นยำเวทนะครับ อันนี้จะเป็นอาชีพ support อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปทาง buff ในด้านของการโจมตี แล้วก็มีการฟื้น mana ต่างๆนะครับทำให้เราสามารถไล่ skill ได้อย่างต่อเนื่องประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นนางพญาพักอธรรมนะครับ จะใช้พัดในการโจมตี อันนี้ก็จะเป็นสายเวทนะครับ ระยะไกลเหมือนกัน ตีค่อนข้างรุนแรงนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเล่นอาชีพนี้ก่อนละกัน เพราะว่าอยากเล่นอาชีพตีไกลที่ไม่ใช่นักธนูนะครับ อาชีพนี้ก็จะมี damage เดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็จะมี skill ในการ buff โจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็คือตัวลูกแก้ว เวลาเราโจมตีเราจะมีลูกแก้วออกมาสะสม ห้า ลูกแล้วก็กดกลืนขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้ damage hit ต่อไปของเราเนี่ยแรงขึ้นมากๆ มีการสร้างโล่เพื่อป้องกันดูดซับ damage ให้กับเราด้วยนะครับ มี skill ใบ้หมู่ด้วย อันนี้จะมีผลกับอาชีพพัดด้วยกันเอง นักพรตแล้วก็ อาชีพ sup ทั้ง สอง อันนะครับ เอาไว้แก้ทางพวกสายเวทสาย sup นั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นการ dispel buff ที่มีประโยชน์ที่สุดของคู่ต่อสู้ สาม buff เลยนะครับ ก็ใช้ได้ดีใน พี วี พี นะ สำหรับ gameplay นะครับ หลายคนอาจจะงงเพราะว่าสร้างตัวเสร็จก็เข้ามายืนในเมืองแบบนี้เลย ไม่มี quest ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเริ่มด้วยการหา monster farm เลยครับ กดไปที่ขวาบนนะครับ มันจะมี minimap ตรงนี้อยู่เนาะ แล้วก็จะดูได้ว่าเออพื้นที่ตรงไหนเลเวลประมาณเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเลเวลแรกแล้วก็ให้เราไปตรงทุ่งข้าวสาลีก็ได้ หรือว่าบางอาชีพที่แบบเกิดตรงซ้ายล่างหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาพวก map ที่มันเลเวลประมาณห้านะครับ แล้วก็เดินไปฟาร์มได้เลย ซึ่งตอนแรกเขาจะให้ยาเลือดยา mana มาเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องใส่ยาเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ กดค้างที่ช่องนี้นะ แล้วมันจะมีตรงไลท์ยุทธอันนี้นะครับ แล้วก็วิธีการ auto ก็คือเรากดค้างไว้แล้วก็กดลากลงนะครับ อ่าให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ มันก็คือจะใช้งาน auto ถ้าเกิดว่าแบบเนี้ยจะไม่ใช้งาน auto ให้นะครับอ่าก็ลากลงมา ไอตัวไลท์ยุทธเนี่ยมันจะเป็นการเสริมพลังโจมตีธรรมดาให้กับเรานะครับ damage เราก็จะสูงขึ้นแล้วเราก็จะปิดมอนได้เร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิ่ง damage เยอะนะครับ ยิ่งปิดมอนได้เร็ว เราก็จะสามารถฟาร์มได้เร็วแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะนั่นเอง แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปตี monster ที่เป็นชื่อเทา เราจะไม่สามารถ drop item หรือว่า อี เอ็กซ์ พี ได้ครับ และตัวเกมก็ได้มีสิ่งที่ช่วยให้เราผ่านพ้นความลำบากในช่วงต้นเกมแบบนี้ไปได้นะครับ นั่นก็คือการเปิดกล่องครับ อันดับแรกให้เรากดตรงรูปมังกรนะครับ เข้ามาแล้วก็ซื้อตัวหยกเนื้อเขียว หมื่น นะครับ ก็ราคาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง จากนั้นกดไปที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็มันจะมีหีบเสริมพลังอยู่ ซึ่งก็จะเป็นตามชื่ออาชีพของเรานะครับ ผมเล่นอาชีพพัดนะ มันก็จะเป็นหีบเสริมพลังนางพญา จะมีกล่องหนึ่งกับกล่องสองนะครับ กล่องหนึ่งจะราคา หมื่น หยกเขียว ซึ่งในช่วงแรกก็ให้เราซื้อกล่องนี้มาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอแบบเราเลเวล ยี่สิบห้า เนี่ยค่อยไปซื้อกล่องสองก็ได้ อ่ะพอซื้อมาแล้วนะครับ ในกล่องมันก็จะให้ตัวไลท์ยุทธแล้วก็อุปกรณ์ของสวมใส่ทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับ อย่างละหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีของตีบวกด้วย ซึ่งพวกของสวมใส่ต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับของช่วงต้นเกมหรือว่าตอนที่มันสร้างตัวละครมาให้ ของที่เปิดจากกล่องเนี่ยจะดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตัวอาวุธเนี่ยผม drop มาจาก monster ด้วยมันเลยอาจจะไม่ค่อยต่างกันมาก แต่กว่าจะ drop ได้นี่ก็คือใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดซื้อกล่องเปิดแล้วก็ใช้ตั้งแต่แรกเนี่ยสบายไปนานแล้ว พวกชุดของป้องกันก็ดีนะครับทำให้เราสามารถยืนมอนได้นานขึ้น ปั๊มยาทันแล้วก็ไม่โดนตบตายนะครับ ใครที่มีงบก็สามารถซื้ออันนี้ได้นะครับ จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแบบมากๆเลย เวลไวขึ้นเสียเวลาน้อยลงนะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มเวลเนาะ แล้วก็ในช่วงแรกถ้าเกิดเราเวลเกินเวลห้าเนี่ย เราก็จะย้ายไปโซนอื่นๆนะครับ พอเวลห้าปุ๊บ เราก็จะย้ายไปโซนเลเวลสิบ เลเวลสิบกว่าๆเสร็จปุ๊บเราก็ย้ายไปโซนเลเวลสิบห้า หา monster ที่เราตีไหวนะครับ ที่แบบเราปั๊มยาทันแล้วก็ไม่โดนตบตาย อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้ไวขึ้นนะครับ รวมถึงความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราควรหาปาร์ตี้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเล่นคนเดียวนะก็ค่อนข้างช้าอยู่ ถ้าเรามีปาร์ตี้ช่วยในการแบบปิดมอนได้เร็วขึ้น ช่วยกันตีนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็เก็บเวลได้ไวกว่านี้แน่นอนนะครับ ทีนี้พวกของสวมใส่ของที่ drop มาเนี่ยเราก็ไปขายในร้านค้า แล้วก็จะได้เงินมานะครับ แล้วก็เอาเงินไปซื้อของต่างๆเพิ่มเติม เกมนี้สามารถเดลกันได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ตั้งร้านขายของได้อิสระด้วย หินตีบวกที่เราได้เมื่อกี้มานะครับ ก็สามารถมาตีได้นะ พวกอาวุธที่เราต้องการจะตีนะครับ เราจะได้ปิดมอนได้เร็วขึ้น อ่ะทีนี้ผมตีไปถึงบวกห้าแล้ว เดี๋ยวลองตีขึ้นบวกหกดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะก็ถ้าเกิดตีแตกก็คือมันจะหายไปเลยนะครับยังไงก็ระวังไว้ด้วยแต่ว่าผมยังมีสำรองอยู่อีกอันหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไม่อยากให้แบบของหายหรือว่าของมีไม่เยอะเนี่ยเอาตีให้มันถึงบอกว่าพอล้มเหลวแล้วยุทธภัณฑ์ยังคงเดิมอยู่อะไรอย่างนี้ก็พอนะครับไม่ต้องให้มันถึงแตกสลายนะเดี๋ยวจะไม่มีใช้งานนะครับแล้วก็ตอนที่เราสร้างตัวละครแล้วก็เปิดกล่องที่เกมมันแจกมาเนี่ยมันจะมีตัวสัตว์เทพคุ้มครองมาให้ด้วยนะครับเราสามารถปลุกพลังได้ตอนเลเวลสิบพอปลุกพลังเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกจะปลุกฟรีนะครับมันก็จะมี status เพิ่มเติมให้นะครับแต่ก็จะมีแบบลบ status ด้วยถ้าเกิดเราอยากจะปลุกเพิ่มนะครับเราก็จะต้องใช้ตัวเปลวจิตสัตว์คุ้มครองซึ่งนี้สามารถซื้อด้วยหยกเขียวได้ในร้านค้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปลุกไปเรื่อยๆเนี่ย status เราได้เยอะขึ้นเราก็จะสามารถตีมอนได้แรงขึ้นประมาณนั้นเราก็จะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับอีกเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการหากิลครับระบบกิลหรือว่าพรรคเนี่ยจะปลดล็อกตอนเลเวลยี่สิบนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมได้การที่เรามีกิลเนี่ยเราสามารถไปครอบครองพื้นที่ของ map นั้นๆได้นะครับอย่างเช่นกิลผมเนี่ยตอนนี้เขากำลังยึดตรงเนินเขาทางเหนืออยู่เป็นกิลที่ผมอยู่นะครับซึ่งการที่เรายึดตรงนี้เนี่ยเราจะได้ buff ด้วยนะครับ buff ก็คือเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจะทำให้เราสามารถฟาร์มมอนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามีคนมาหรือว่าเราอยากจะฆ่าคนในนี้เนี่ยเราก็ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำยากับของต่างๆในร้านค้ากิลด้วยนะครับน้ำยาอันนี้ก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะมี cooldown ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็สามารถซื้อได้นะถ้าเกิดมีเงินนะครับก็จะเป็นน้ำยาที่ช่วยเร่ง อี เอ็กซ์ พี เร่งเวลให้กับเราได้นะครับแล้วก็จะมีของอื่นๆด้วยหมันโถก็จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนะครับแล้วนี้ก็เพิ่มความเสียหายใน พี วี พี ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกหีบด้วยนะครับก็เก็บตังมาซื้อได้สำคัญเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละครับทำให้เราแบบเก็บเวลได้เร็วขึ้นยังไงก็อย่าลืมไปหากิลอยู่ด้วยนะครับนอกจากจะมีสงครามกิลแล้วก็ยึดธงในพื้นที่ของ map แล้วเกมนี้ก็ยังมีสนามประลองด้วยนะครับในสนามประลองก็จะเป็นการสู้กันสองฝ่ายนะแต่ว่ามันจะไม่โชว์ชื่อนะครับเห็นแค่เป็นอาชีพเฉยๆก็จะได้แฟร์ๆไม่ต้องเล็งใครเป็นพิเศษนะครับแต่นี่ผมอัดไว้ตอนที่สร้างตัวได้ไม่นานนะเวลยังน้อยอยู่ก็เลยโดนคนอื่นตีตายได้ง่ายครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัวตาผู้กล้าอันนี้นะครับซึ่งก็จะเอาไว้แลกของกับ เอ็น พี ซี ในเมืองได้นั่นเองในร้านค้าตาผู้กล้านะครับก็จะมีตัวเปลวจิตสัตว์คุ้มครองเอาไว้ปลุกพลังให้กับตัวสัตว์เทพคุ้มครองด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบของประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม twelve Sky Last Ember ก็หวังว่าคนที่แบบมาเล่นใหม่เนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็เก็บเวลได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนระบบเกมกับ gameplay คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเป็นเกมที่ค่อนข้าง hardcore นิดนึงนะครับแต่ว่าใครที่ชอบอะไรแบบนี้แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นได้ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปได้เลยนะครับใครที่มีเทคนิคอะไรอยากจะมาแชร์กันก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับอย่าลืมรวมเล่นกันเยอะๆแล้วกันสำหรับ twelve Sky Last Ember คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย